ผลการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติตามนโยบายพลิกโฉมโรงเรียน พัฒนาอ่านเขียนนำผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก้าวย่าง อย่างยั่งยืน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านห้วยแทง เครือข่ายสถานศึกษาเวียงกาญ ด้านการบริหาร นวัตกรรมการบริหารของโรงเรียน การพัฒนาทักษะการอ่านเขียนด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ กระบวนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ขั้นวางแผนหรือ แพลน มีการประชุมวางแผนจัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากร และโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และกำหนดครูผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน จัดสรรงบประมาณในการดำเนินงาน โดยมีเป้าหมายการดำเนินงานในการพัฒนาให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยแทง มีทักษะการอ่านออกและเขียน อยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของนักเรียนทั้งหมด ขั้นดำเนินงานหรือ ดู ผู้บริหารและครูเข้ารับการอบรม เรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียน ระดับประถมศึกษาภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อนำไปจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ร่วมกับการใช้แบบฝึกการอ่านแบบกระตือรือร้น หรือ Active Reading ตามแนวทางการประเมินของ พิซ่า เพื่อพัฒนาความสามารถการรู้เรื่องการอ่าน ผู้บริหารและครูที่เข้ารับการพัฒนา นำความรู้ที่ได้มาขยายผลให้แก่ครูและบุคลากรในระดับชั้นอื่น เพื่อนำไปปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้น ครูมีการนำเครื่องมือที่ได้รับจากการอบรม มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการวัดประเมินผลระหว่างและหลังการจัดกิจกรรม เพื่อนำผลที่ได้ไปปรับปรุงและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ในครั้งต่อไป
อ่านเก็บความรู้
มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านด้วยการให้นักเรียนค้นคว้าบทความต่างๆ
เรื่อง ที่เกี่ยวกับถ้ำสามอย่างนะครับ ดังต่อไปนี้
เช่น เหตุการณ์ปัจจุบันสารคดีนิทานหรือเรื่องสั้น
นะครับหนึ่งชนิดของถ้ำนะครับ ชนิดของถ้ำแบ่งตามโครงสร้างสภาพแวดล้อมและกระบวนการเกิดเช่นถ้ำหินปูน
มานำเสนอในช่วงก่อนเข้าเรียนภาคบ่าย และบันทึกลงในสมุดบันทึกกิจกรรมการอ่าน
ถ้ำหินปูนเกิดจาก
มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านด้วยการให้นักเรียนค้นคว้าบทความต่างๆ
กระบวนการทางฟิสิกส์และเคมีเอ่อ
เช่นเหตุการณ์ปัจจุบันสารคดี
แร่ ธาตุ
นิทาน หรือเรื่องสั้น มานำเสนอในช่วงก่อนเข้าเรียนภ
รู้เลยอย่างนี้
เข้าลึกไป ในถ้ำยิ่งมีอากาศน้อย อ่าและลักษณะของถ้ำหินปูนของที่ลำพูนเนี่ยมันจะมีชื่อของหินชนิดหนึ่งหรือว่าแร่ทางเคมีอ่าชื่อเฉพาะของเขาเรียกว่าแร่อะไรนะใครฟังบ้าง อ่ามีชื่อว่าแคล ไซต์
จัดชั่วโมงการใช้ห้องสมุด เพื่อให้นักเรียนเข้าไปใช้บริการห้องสมุด แล้วบันทึกเรื่องที่อ่านลงในสมุดบันทึกการอ่าน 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 ขั้นติดตามตรวจสอบหรือเช็ค ผู้บริหารและครูวิชาการ นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และโครงการส่งเสริมการใช้ห้องสมุดของครูเป็นระยะ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นสรุปรายงาน ครูจัดทำรูปเล่มรายงานผลการใช้แบบฝึก ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ครูผู้รับผิดชอบโครงการกิจกรรมจัดทำรูปเล่มรายงานการจัดกิจกรรมดังกล่าว ครูผู้รับผิดชอบโครงการกิจกรรมจัด ผลการดำเนินงานตามนวัตกรรมการบริหาร หนึ่ง ด้านการบริหาร โรงเรียนบ้านห้วยแทงมีรูปแบบการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้นักเรียนมีผลการทดสอบด้านการอ่านเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ สอง ด้านครู ครูโรงเรียนบ้านห้วยแทง สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาไปใช้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล สาม ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยแทง ได้รับการฝึกและพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน ทำให้มีผลการทดสอบการวัดความสามารถด้านการอ่าน การเขียนอยู่ในระดับสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลงานดีเด่น ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลที่เกิดแล้วทำให้ผู้เรียนพัฒนา ครูพัฒนา และโรงเรียนพัฒนา หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละร้อย มีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน หรือ อาร์ ที อยู่ในระดับดีมาก สอง นักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถการอ่านออกเสียง อ่านสะกดคำในระดับดีขึ้นไป จำนวน สามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด สาม นักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถการอ่านรู้เรื่องในระดับดีขึ้นไป จำนวน สามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละหกสิบสี่จุดห้าแปด สรุปผลการดำเนินงานของผู้บริหาร สรุปผลการดำเนินงานของผู้บริหาร โรงเรียนบ้านห้วยแทง เครือข่ายสถานศึกษาเวียงกาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ขอขอบคุณค่ะ